สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องอิงฟ้าพาสนุกนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวอันนี้นะคะ แต่ว่า ครั้งก่อนเรารีวิวอันนี้ไปแล้ว ใครยังไม่ได้ดูก็ ย้อนกลับไปดูได้นะ ดังกว่านี้ใช่ไหม โอเคดัง ก็จะแกะเลยเนาะ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะก็เป็นสบู่ธรรมดา แต่ว่าที่เราจะมารีวิวก็คือของแถม นี่ค่ะของแถมเป็นอย่างนี้เลย เราก็จะแกะออกมานะคะ อุ้ย มันจะขาดไหม โอเคค่ะ มีทางที่จะไม่ขาดเลย ติ๊บติ๊บ แล้วนะคะมันขาดไปนิดนึงเห็นไหม เนี่ยมันขาดไปนิดนึง นี่ มันจะหนากว่านี้ ก็แกะตรงนี้ออก ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็แกะให้หมดเลย แล้วก็จะเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่า ต้องแกะวงกลมนี้ก่อนนะ ตรงนี้ให้มันเป็น แบบนี้ อย่างนี้ ขาดอีกแล้วอ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ เขาแถมให้อันเดียวนะ เส้นนี้ เนี่ยถ้าเราอยากได้น้องหมีเราก็สับเลยหมี แล้วก็ติดเข้าไปนะคะแล้วมันก็จะห้อยได้ แต่ว่า จะไม่ทำอย่างนั้น ใส่เข้าไปหมดเลย เราจะใส่เข้าไปหมดเลยนะ เพราะว่า คนขายน่าจะให้เราใส่อันนี้มากกว่า ง่ายใส่เข้าไปแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วมันก็จะเป็นแบบถ้าเราอยากได้น้องหมีเราก็ไปดูน้องหมีถ้าอยากได้นี้ก็ น้องหมีมาข้างหลังแล้วก็ดูอันนี้ ถ้าอยากได้น้องกระต่ายก็ หมีโคล่า มาดูอันนี้ ก็ น้องไก่ก็จะโผล่มาทุกคลิปเลย อันนี้ก็ซื้อมาในร้าน10 บาทเหมือนกันแต่ว่ามีสีม่วงด้วยแต่ชอบสีเหลืองมากกว่าสีม่วงก็ ซื้อสีเหลืองมา ค่ะ ก็ น่าจะจบแล้ว เนี่ยก็ไม่น่าจะจบแหละเพราะมันจบไปแล้ว ทำให้มันยาวทำไม ทำให้มันยาวทำไม โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด sub กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย